ครับ อันนี้เราได้เปลี่ยนรีเลย์ชุดปัดน้ำฝนไปแล้วนะฮะ ทีนี้เราต้องมาทำการโปรแกรมใหม่นะฮะ โปรแกรมในระบบของกล่อง จี เอ็ม นะครับ เพื่อให้กล่องนะฮะได้ เรียนรู้ใหม่นะครับผม ในการโปรแกรมนะครับ ไฟแบตเตอรี่นะครับ เราต้องชีพไว้ตลอดนะครับผม เพื่อไม่ให้การโปรแกรมนั้น ล้มเหลวนะฮะ ไฟแบตเตอรี่จะต้อง สิบสาม โวลต์ขั้นต่ำนะฮะ แต่ห้ามเกิน สิบหก โวลต์นะครับ อันนี้กำลังทำการเข้าไปในกล่องโปรแกรมทุกอย่างนะครับ แต่เราจะไปเลือกกล่องที่เราทำไปแค่ กล่องเดียวนะครับ ก็คือกล่อง จี เอ็ม นะครับ ควบคุมระบบไฟครับ เกี่ยวกับสัญญาณลินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ coding นะครับผม ในกล่อง อ่าที่เกี่ยวกับปัดน้ำฝนอย่างเดียวนะครับผม อ่า ก็คือกล่องตัวนี้นะฮะ เราก็จะทำการ coding โปรแกรมใหม่นะครับผม อ่า อันนี้กำลัง coding โปรแกรมอยู่นะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ อันนี้ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ในอยู่ในกล่องนะฮะ อันนี้ซึ่งยังไม่ได้ลบ เดี๋ยวเราจะทำการลบนะฮะ เพราะว่าถ้าเรา ลบแล้วมันจะไม่ไม่เด้งขึ้นนะฮะ อ่า ถ้าเกิดว่าเรา อ่า โปรแกรมหรือ coding ผ่านนะฮะ การลบโค้ดก็จะลบได้ง่ายนะฮะ แต่ถ้า coding ไม่ผ่าน นะครับ การลบโค้ดก็จะลบไม่ลงนะครับผม นะ อ่า อันนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้ก็คือขึ้นขึ้นเขียวแล้ว อ่า เมื่อเราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ปัดน้ำฝนดูนะฮะ อ่า อันนี้ปัดน้ำฝนน่าใช้ได้แล้วนะครับผม น้ำฉีดกระจกก็ออกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกน้ำฉีดกระจกไม่ออก ปัดน้ำฝนหน้าไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ทำงานเรียบร้อยนะครับ